สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ gta Vice City นะครับ ตอนนี้นะครับในเซิร์ฟเวอร์ครับผมก็รองรับ Android สิบสอง Android สิบสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมือถือสามารถเล่นได้ทุกรุ่นนะครับผมใครสนใจอยากจะเข้ามาเล่นนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปนี้เลยเนาะนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวระบบภายในเซิร์ฟเวอร์ gta Vice City กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เมื่อเราเข้าเกมมานะครับ เราก็รับของขวัญเด็กใหม่นะครับ จะได้เงินสดมาจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับผม แล้วก็พิซซ่า ห้า มือถือ หนึ่ง กล่องกาชาปองรถ หนึ่ง กาชาปองสุ่มของ สอง แล้วก็การ์ดนางฟ้า สาม ชั่วโมงนั่นเองครับผม แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นครับ ภายในเซิร์ฟเวอร์ครับผมก็จะมี map สวยๆประมาณนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่ามีตัวการ์ตูนเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับผมทุกคน แล้วก็นะครับถ้าใครนะครับอยากจะเข้ามาเล่นนะครับผมก็อย่าลืมนะครับไปขอ whitelist ใน Discord Server ครับผมแล้วก็เข้ามา enjoy กันได้นั่นเองนะครับผมทุกคน ฐานผู้เล่นตอนนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บวกเลยนะครับ Android สิบสอง Android สิบสาม ตอนนี้สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมสำหรับมือถือนะครับเล่นได้ทุกมือถือเลยนะครับสำหรับระบบ Android นะครับผมก็ลองเข้าเล่นกันดูได้นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ครับผมก็จะมี ยู ไอ นะครับเป็นหลอดเลือดนะครับบอกเลยว่าเหมือน FiveM มากๆเลยนะครับแล้วก็จะมี ยู ไอ รถนะครับผมโอ้ไม้รถนี่บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นแน่นอนนะครับ แล้วก็ตามด้วยระบบกาชาทุกคนนี่กาชานะครับก็จะมีปีกครับผมแล้วก็มีผ้าคลุมนะครับจะมีไอคอนบนหัวนะครับแล้วก็จะมีกระเป๋านะครับอันนี้ก็จะเป็นกาชา เอส เอส หก ในเซิร์ฟเวอร์ครับผมโหบอกเลยว่ามีแต่ของ rare ๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคือภายในเซิร์ฟเวอร์ครับมีระบบอาชีพครับผมมากมายเลยมากกว่า สิบ อาชีพครับผมแล้วก็อาชีพในเซิร์ฟนะครับก็จะเป็น mod หมดเลยนะทุกคนดูดิขนาด mod อ่าเก็บส้มนะครับผมเป็นอาชีพเก็บส้มเนี่ยก็จะเป็น mod นี่บอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเก็บแอปเปิลเก็บอ่าฆ่าฉลามนะครับเออฉลามเกยตื้นอะไรประมาณนี้นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่า map สวยมากๆเลยแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคือภายในเซิร์ฟเวอร์ครับผมสามารถอาบน้ำได้แล้วครับแล้วก็นอนเตียงได้นั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับต่อไปนะครับก็จะเป็นสถานที่โรงพยาบาลของเซิร์ฟเวอร์เลยนะสำหรับสถานที่โรงพยาบาลเซิร์ฟเวอร์นะก็สามารถนอนโรงพยาบาลได้นะครับแล้วก็สิ่งที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้นะครับก็จะเป็น map สถานที่โรงพยาบาลนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆเลยเนาะนะครับบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับอ่า ประมาณนี้เลยนะครับผมดูดีมีชาติตระกูลมากๆเลยนะครับสำหรับ map โรงพยาบาลนะเออจากใจเลยสวยมากๆนะครับแล้วก็นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆ จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม เลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเฮ้ยนี่มัน จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม ชัดๆเลยนะสำหรับ map ตำรวจของเซิร์ฟเวอร์ครับผมโหดูดิอ่าบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากสนใจอยากจะเป็นตำรวจนะครับก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยใน Discord Server ครับผม อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นอู่ช่างนั่นเองนะครับผมนี่เราก็สามารถเอารถนะครับมาตรงมาแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้หมดเลยนะครับเนาะเอามาซ่อมก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็เป็น map ที่สวยมากๆเลยครับนะก็ไม่แพ้โรงพยาบาลไม่แพ้ตำรวจเลยนะสวยพอๆกันเลยสาม map นะครับ แล้วก็นะครับสำหรับสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Rebel ของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับสำหรับสถานที่ Rebel นะครับก็สามารถ มาเพื่อ craft อาวุธนะครับผมอาวุธต่างๆนะแล้วก็เพิ่ม damage อาวุธนะครับซ่อมอาวุธอย่างเงี้ยนะครับ craft ปืนนะครับ craft กุญแจนะครับอ่าสำหรับ Rebel ก็เป็น Rebel ที่สวยอ่าสวยมากๆนะครับไม่แพ้กับ map ตำรวจ map หมออะไรอย่างนี้เลยนะครับบอกเลยว่าถ้าใครสนใจอยากจะ craft อาวุธนะครับแนะนำให้มาที่ Rebel นั่นเองนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็สำหรับ จี ที เอ Vice City นะครับผมก็สามารถเล่นได้ทั้ง Android สิบสอง Android สิบสาม นะครับก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมทุกคนบ๊ายบายครับ